ก็ข่าวดีสำหรับคนที่ติดแบล็คลิสต์นะครับติดมายาวนานเลยแล้วก็อยากจะได้ลดนะอันนี้เฮียเทพใช้คำว่าขออนุญาตอ่านข่าวไทยรัฐให้ฟังนะอ่านข่าวนะ <laughs> ไม่ได้คิดเองเออเองนะเดี๋ยวซวยไปด้วยนะก็นะครับคุณจุลพันธ์นะครับรัฐมนตรีช่วยการคลังนะครับก็มีนโยบายซึ่งยื่นต่อธนาคารประเทศไทยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนติดแบล็คลิสต์บูโรประเทศไทยเยอะรวมถึงคนที่มีผลกระทบจากโควิดด้วยแล้วก็ทิ้งตัวติดแบล็คลิสต์ไปเนาะครับคนติดแบล็คลิสต์เนี่ยมันเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้พูดง่ายๆจะซื้อรถซื้อบ้านก็ไม่ได้หรือคนจะทำธุรกิจจะกู้เงินธนาคารทำธุรกิจก็ทำไม่ได้ทีนี้ทำไม่ได้ทำยังไงครับเขาอยากมีเขาอยากได้ไหมล่ะในความอยากได้เขายังอยากมีเดิมใช่ไหมมันก็ผลักดันให้เขาเนี่ยไปอยู่ในกระบวนการกู้นอกระบบนะครับไปจับดอกเบี้ยที่แพงร้อยละ20ร้อยละ3อะไรจนทำให้บางทีก็ล้มล้มแล้วล้มอีกนะครับ ทาง รัฐมนตรีช่วยเนี่ยเขาก็เลยนำเสนอต่อธนาคารประเทศไทยว่าเฮ้ย8ปีเนี่ยมันนานไปนะอย่างน้อยๆขอสัก6ปีได้ไหมผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะถ้าคนที่ติดแบล็คลิสต์นะเขาจะโดน5ปี5ปีแล้วจะมีการทิ้งค้างชื่อไปอีก3ปีในประวัติเนาะบางคนที่บอกติดแบล็คลิสต์10ปีแล้วหาไม่เจอซื้อรถใหม่ได้นะบางทีก็เจอเหมือนกันนะเจอเหมือนกันก็มาซื้อรถกับเทียบนะหลายคนแต่ปัจจุบันเนี่ยคือเขาดู8ปีแต่วันนี้เราอยากให้เหลือ6ปีนะครับให้แบบว่าอย่างน้อยก็รอบเทอมนะครับจะได้กลับมาเข้าสู่กระบวนการสินเชื่อแบบธนาคารได้นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาเหมือนตายทั้งเป็นเลยเนาะบางทีแบบถูกยึดรถไปแล้ว มันก็ไม่มีแล้วอะรถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีบางทีต้องไปเช่าบ้านอยู่ต้องนั่งรถเมล์อะไรเงี้ยแล้วมีเงินก็ซื้อไม่ได้พอซื้อก็ต้องซื้อสดก็ซื้อไม่ไหวเงี้ยครับก็อยากจะเข้าสู่กระบวนการไฟแนนซ์ธนาคารเนาะเนี่ยตอนนี้เขาก็จะปรับนะแต่เนี้ยถือว่าเป็นข่าวนะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องดูท่าทีของธนาคารด้วยนะครับธนาคารประเทศไทยด้วยนะครับว่ายังไงนะครับแล้วก็กลุ่มลูกหนี้รหัส21นะรหัส21นะก็จะเป็นกลุ่มที่ติดจากผลโควิดนะครับตรงนี้เขาก็จะขอปลดให้ไวขึ้นนะครับจะได้กลับมาเข้าสู่ระบบเพราะพอหลังจากที่เราติดแบล็คลิสต์เนาะเราไม่ได้แล้วเรายังต้องใช้เงินอยู่เนาะมันออกสู่นอกระบบนะครับตอนนี้ก็ทุกข์ทรมานบางคนเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกนะครับโดนดอกเบี้ยสู้ดอกเบี้ยไม่ไหวนะครับก็เดี๋ยวถ้ามันมีข่าวดีๆนะอันนี้ก็เป็นข่าวไทยรัฐของออกข่าวเมื่อพ.ศ. 2567นะเดือนประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับก็เดี๋ยวเฮียเทพจะดูข่าวเรื่อยๆแล้วถ้ามีเกี่ยวอะไรที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับเฮียเทพก็จะมานำเสนอนะครับฝากคลิปสาระดีด้วยแล้วกันนะครับใครที่มีข่าวอัปเดตสามารถคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับกรุณาใช้วาจาสุภาพด้วยนะครับขอบคุณครับ